จริงๆแล้ว มดดำเนี่ยนะครับผมเอง ก็ ไม่ได้เป็นพ่อที่ดีสมบูรณ์แบบนักเพราะว่า พอเกิดที่อเมริกาเนี่ยในระหว่างนั้นผมก็ยังเรียนอยู่ที่อเมริกา ก็ส่งมดดำมาให้ปู่ย่าเป็นคนเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆเพราะฉะนั้น ความที่ผมไม่ได้ดูแลเขาตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยก็เลยทำให้ห่างเหินไปนิดหนึ่งแต่ถึงอย่างไรก็ตามไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกก็เป็นความสัมพันธ์โดยสายเลือดอยู่แล้วเหมือนกับ ครอบครัวคนไทยทั่วๆไปเรามีความรักความผูกพันความสัมพันธ์ในฐานะลูกกับพ่อเนี่ยไม่ได้แตกต่างกับครอบครัวอื่นเขาอยู่ในวงการเนี่ยที่เป็นที่ ยอมรับเป็นที่รักใคร่ของประชาชนทั่วๆไปเนี่ยในวงการสื่อสารบันเทิงเนี่ย ไม่เคยอาศัยพ่อชื่อสุชาติตันเจริญเลย เขาสร้างตัวเขาขึ้นมาเองนะครับล้มลุกคลุกคลานขึ้นมาเองจนกระทั่งประสบความสำเร็จในระดับจนทุกวันนี้ จนเดี๋ยวนี้ เวลาพ่อจะไปไหนนะครับผมจะไปไหนเนี่ยในฐานะที่เป็นพ่อมดดำเนี่ย เมื่อสมัยก่อนเนี่ยไปแนะนำตัวเองสุชาติตันเจริญคนรู้จักเป็นผู้แทนมา 8-9 สมัยเป็นประธานสภาเป็นรองประธานสภาเป็นรัฐมนตรีมาหลายสมัย คนรู้จัก แต่พอเดี๋ยวนี้ห่างเหินจากการเมืองไปนานเนี่ยพอเดินไปเนี่ย คนไม่รู้จักแล้วต้องบอกว่าผมพ่อมดดำครับปรากฏว่าคนรู้จักหมด บอกว่าเป็นพ่อมดดำตรงนี้คือความภาคภูมิใจไหมล่ะครับเพราะว่าเราจะเห็นลูกของเราเนี่ยเป็นอภิชาตบุตรก็คือเป็น คนที่สามารถจะสืบนำพาตระกูลไปสู่ความเจริญต่อไปได้เพราะฉะนั้นตรงนี้มีความภาคภูมิใจเพราะว่าถึงแม้ว่าเราดูตอนเล็กๆเนี่ยเขาก็เอง ว่าจะไปรอดหรือเปล่าแต่ผลสุดท้ายเขาก็ได้ พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตาม ไอ้ลักษณะคุณสมบัตินิสัยท่าทางเขาจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่นะครับผมรับได้หมด ขออย่างเดียวก็ให้เป็นคนดีในสังคมเป็นคนที่มีจิตใจดีมีจิตใจกุศลเหมือนที่เขาเป็นอยู่ทุกวันนี้แล้วก็นับว่าเป็นที่ภาคภูมิใจเป็นที่พอใจของผมในฐานะที่เป็นพ่อ ครับในวันอาทิตย์เนี่ยนะครับก็เป็นวันที่วันคล้ายวันเกิดของมดดำ เมื่อปี 2521 นะครับนี่ก็หลายสิบปีมาแล้วนะครับไม่อยากจะบอกอายุ เดี๋ยวจะมาตำหนิพ่ออีกหาว่าไปประจานว่าอายุมากเกิน แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับในคล้ายวันเกิดเนี่ย ก็อยากจะอวยพรให้มดดำเนี่ย หมดจากความมีทุกข์ หมดจากความมีโศกเศร้า ปราศจากจากโรคแล้วอย่าได้มีพยานอันตรายในทางตรงข้ามนั้นขอให้หลวงพ่อโสธรปกปักรักษา ขอให้พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย จงคุ้มครองให้มีแต่ความสุข ให้มีแต่ความสมหวังก็คือมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ประกอบกิจการในทุกวันนี้ก็ขอให้เป็นที่รักใคร่ของประชาชน แล้วขอให้มดดำเป็นคนดีมีจิตใจที่ดี ที่รู้จักบุญคุณของ ผู้สร้างตัวเองขึ้นมานะครับสร้างมดดำขึ้นมาในจนเป็นที่ยอมรับของสังคมในวงการบันเทิงเนี่ยทั้งผู้สนับสนุน ทั้งผู้ทีมงานที่ร่วมงานที่ช่วยเหลือกันมาทุกวันนี้และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือประชาชน ขอให้ระลึกนึกถึงบุญคุณของคนพวกนี้ท่านพวกนี้ที่มีบุญคุณกับมดดำ และมดดำก็จะอยู่ในวงการอยู่ในสังคมได้นานตลอดไป
โอ้โห
โอ
โอ้
้
ยอดเลยเจ
คุณพ่อน่ารักจัง
๊
โอ้
เลยอ่ะอวยพรได้ยาวมาก
เจ๊น่ารักมากเลยนะ
<laughs> ไม่เคยพูดซึ่งกันคือคุยกันส่วนใหญ่ 5 นาทีทะเลาะกันแล้ว
เป็นไงครับ ครับ
น้ำตาเอ่อเลยอ่ะรู้สึกยังไงรู้สึกไงบ้าง
ไม่เคย ไม่เคยพูดอะไรไม่เคยพ่อไม่เคยพูดพ่อแรกๆอ่ะ
ครับเจ๊ครับ
ออกทีวีใหม่ๆพ่อให้ไปเปลี่ยนนามสกุลนะ
เอาทำไมอ่ะ
พ่อนั้นพ่อเป็นรัฐมนตรีอยู่แล้วแบบประมาณว่าอายเขาลูกเป็นกระเทยอะไรเงี้ย
โอ้ยไม่เกี่ยว
เมื่อก่อนมันไม่มีจริงๆเนาะพี่ย่าเมื่อก่อนการเป็นกระเทยเป็นเรื่องใหญ่นะ
อาจจะน้อยกว่าสมัยนี้แต่ว่าคุณ
จริง
โอ้โห
พ่อดูภูมิใจในตัวมดดำมากเลยนะทุกวันนี้
ๆฮะ ขอบคุณฮะ
นี่รวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะฮะก็
น่ารักจังเลยอ่ะ
SMS นะครับมาอวยพรเจ๊มดดำเต็มไปหมดเลยนะครับผม
โอ้ขอบคุณฮะ ฮะ
ตื่นมาคุย